โรงเรียนบ้านใหม่คลองเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน สี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน โดยมีจ่าสิบเอกพันศักดิ์สุขทั่ง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน คิดดี ทำดี มีคุณธรรม คำขวัญ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมวิชาการ จิตเบิกบานแจ่มใส ประชาธิปไตยก้าวหน้า ใจศรัทธาในคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข มีความสุขอยู่ในใจตน วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีสุขภาพพลานามัย รักการทำงาน ดำรงชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง และอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ มัธยัสถ์ รูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การจัดกิจกรรมระดับปฐมวัย การจัดการเรียนการสอนส่งเสริมผู้เรียนทางปัญญาของมนุษย์ตามทฤษฎีพหุปัญญา แปด ด้าน โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ ความฉลาด แปด ด้าน ตามทฤษฎีพหุปัญญา ทฤษฎีพหุปัญญาของการ์ดเนอร์ ชี้ให้เห็นถึงความหลากหลายทางปัญญาของมนุษย์ ซึ่งมีหลายด้าน หลายมุม แต่ละด้านมีความอิสระในการพัฒนาตัวของมันเองให้เจริญงอกงาม ในขณะเดียวกันก็มีการบูรณาการเข้าด้วยกัน โรงเรียนบ้านใหม่คลองเจริญ เห็นความสำคัญจึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ด้วยทฤษฎีพหุปัญญา รูปแบบการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนค้นพบความสามารถทางปัญญาทั้ง แปด ด้าน หนึ่ง ด้านภาษา จัดกิจกรรมให้ได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เรื่องราวต่างๆ ที่เด็กสนใจ แล้วอภิปราย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้อื่น
คอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิง เหนียว ทอทหารแล้วก็ลอลิง
อ่ะ อ่านอ่านเอามือชี้แล้วก็สะกดสิคะ
ลอ อา ลา
อ่า very good อ่าต่อไป
ทอ อา ทา
อ่ะไหนลองโยนอีก
สอง ด้านตรรกะ ฝึกให้เด็กคิดแบบมีวิจารณญาณ รู้จักวิพากษ์วิจารณ์ ฝึกกระบวนการสร้างความคิดรวบยอด
เจ็ดหกห้า หกสี่ ห้า
สาม ด้านมิติสัมพันธ์ เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ โดยการเห็นภาพระบายสี ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ตามจินตนาการ ได้คิดอย่างอิสระ สี่ ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ให้เด็กเรียนรู้โดยการสัมผัส จับต้อง เคลื่อนไหวร่างกาย และเรียนผ่านการแสดง
สงกรานต์สู้สู้สงกรานต์สู้สู้
เออ
สู้สู้สงกรานต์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 เตะบอลให้เข้าโก
ห้า ด้านดนตรี ให้เล่นเครื่องดนตรี ร้องเพลง ฟังเพลง ร้องรำทำเพลงร่วมกับเพื่อน หรือครูสม่ำเสมอ หก ด้านมนุษยสัมพันธ์ จัดกิจกรรมให้เด็กได้เข้ากลุ่ม ทำงานร่วมกัน ส่งเสริมให้อภิปราย เรียนรู้ และแก้ปัญหาร่วมกัน เจ็ด ด้านความเข้าใจตนเอง เปิดโอกาสให้ทำงานตามลำพังอย่างอิสระ สอนให้เห็นคุณค่าของตนเอง เน้นการเปิดโอกาสให้เลือกศึกษาในสิ่งที่สนใจเป็นพิเศษ แปด ด้านธรรมชาติวิทยา จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว สิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิต การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
มอ มออะไร เออ ต่อไป